สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงช่วงคอมเมนต์ฮาเฮกันอีกแล้วนะครับ ว่าวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องอะไรมาฟังกันเลยดีกว่าครับคำถามที่เราถามไปในคลิป Marvel Zombies สอง นะครับ ถ้าโลกนี้มีซอมบี้เราจะทำยังไงกัน มาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าครับสำหรับน้องๆแต่ละคนว่าคอมเมนต์กันว่าอะไรบ้าง มาเริ่มด้วยคนแรกเลยครับ จับซอมบี้ทำเป็นเนื้อย่างฮะเอาไม่ต้องถามอะไรเลยกูถามจริงๆมึงกินกันลงเหรอ คือคิดดูเนื้อเน่าๆอ่ะเอามาย่างมันก็แบบย่างไม่กลัวติดเชื้อกันเหรอวะ มาคนแรกก็เงิบเลยนะครับ มาต่อกันเลยดีกว่า อือหือน้องทัวร์เกมชาแนลนะครับ ยังรักคุณครูเหมือนเดิมครับ จับไปปล่อยไว้ที่บ้านครูฝ่ายปกครอง โอ้โห มึงนี่ตั้งใจเรียนสุดๆในโลก คอมเมนต์นี้ก็ทีเด็ดครับ ถ้าโลกนี้มีซอมบี้จริง ผมจะให้โดเรมอนเอาไม้หน้าสามมาไล่ฟาด เออ น้องครับ พี่บอกว่าซอมบี้มีจริงครับ ไม่ใช่โดเรมอนมีจริง ไปจ้างแวมไพร์มากัดซอมบี้นี่ก็อีกอันฮะ พี่ไม่ได้บอกว่าแวมไพร์มีจริงครับ บอกว่าซอมบี้มีจริง โอ้โห คนนี้นี่มาอย่างชั่วร้ายครับ Monster Candy ถ้าโลกนี้มีซิมบี้จริงๆ ผมจะไปหาพี่คนแรกแล้วกัด แต่ไม่ให้ถึงตายให้ติดเชื้อพอ คำแบบชั่วร้าย แต่พี่อยากรู้ครับน้องซิมบี้คืออะไรเหรอครับ อีนี่นี่มาแบบมึงไม่คิดจะเอาตัวรอดแล้วใช่ไหมเนี่ย หนูน้อยชาแนล เออ จะให้ทำไงครับ ก็ทำใจสิครับ แล้วเดี๋ยวน้องแรปเอกเกี่ยวอะไรกับพี่ ผมงงครับ อีนี่มันก็บ้าไปอีกตัวแล้ว รวบรวมดราก้อนบอลครับ และนี่นะครับเราได้เกียรติแบบโคตรๆเลยฮะ สตีฟโรเจอร์มาตอบคำถามเราด้วยครับ ระวังทางซ้ายกัปตันอเมริกาเอง โอ้โห เป็นเกียรติสุดๆครับ สตีฟโรเจอร์มาตอบคำถามผม รู้สึกว่าน้องๆเพจเราจะดูดราก้อนบอลกันมาเยอะนะครับ ย้ายไปอยู่ดาวดาแม็ก โอ้โห คนนี้เหมือนมีการถกเถียงกันเล็กน้อยครับ ทำตัวเป็น Punisher blah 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 Punisher มันอย่างง้นอย่างนี้ครับ ก็มีคนมาตอบ แล้วไอ้ Punisher มันเก่งตรงไหนครับ <laughs> ไอ้น้องนี่ก็บรรยายสรรพคุณความเก่งของ Punisher ไปอย่างยาวเลยครับ โอ้โห น้องนี่แฟนคลับ Punisher ตัวยงเลยฮะ โอ้ย อีนี่ก็หื่นอีกแล้ว พาเพื่อนผู้หญิงช่วยกันขุดหลุมแล้วซ้ำแม่ง และถีบเขาตกหลุมด้วย ทำไมมึงชั่วร้ายขนาดนี้ นี่ก็หื่นอีกคนครับ ซอมบี้หญิงหรือชาย ถ้าหญิงจะซ้ำ เออ มึงคิดดูซอมบี้เนื้อเน่าๆเปื่อยๆ เอาลงได้ยังไงวะ พี่ว่าน้องแบบโรคจิตเล็กๆแล้ว คนนี้นะครับ ไอเดียดีครับ หายานอวกาศไปนอกโลก ไอ้นี่ก็อีกคนครับ ผสมพันธุ์เพื่อดำรงมนุษยชาติเอาไว้ให้มากที่สุด เกือบจะดีออกหื่นๆแล้ว ไม่เกือบอะครับ หื่นเลยแหละมึง คนนี้นี่ใจดีมากครับ ผมจะไป multiverse แล้วก็จะพาพี่ไปด้วย ขอบคุณครับ พี่จะรอดตาย โอ้โห คนนี้นี่แฟนโซเชียลเลยฮะ จับซอมบี้มาถ่ายรูปแล้วลง ไอ จี คนนี้ก็เรียบง่ายครับ หาปืนมาแล้วก็จัดการมันซะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านเห็นอะไรแปลกๆ ให้ซอมบี้ชิมน้ำ น้ำขาว เออ น้ำอะไรครับน้อง นมเหรอครับ โห ผมอ่านมานี่มีคนเอาซอมบี้มาเป็นเมียอีกแล้วครับ น้องคิดได้ยังไงอ่ะ พี่ไม่เข้าใจ พี่ไม่เข้าใจ อีน้องคนนี้มึงก็ไม่คิดจะทำอะไรเลยนั่งสมาธิกับสวดมนต์ ไม่คิดจะเอาตัวรอดหน่อยเหรอครับน้อง โอ้โห แล้วนี่ก็จบนะครับ โอ้โห แต่ละคอมเมนต์นี่อ่านกันแล้วแบบปวดตับกันเลยทีเดียวฮะ แต่ก็ไม่ต้องคิดมากกันนะครับ พี่พูดอะไรไปก็ขออภัยถ้าไม่พอใจนะฮะ พี่พูดกันขำๆครับ ไม่ได้คิดอะไรมากฮะ วันนี้นะครับคงต้องจบช่วงนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ด้วยล่ะ subscribe subscribe